สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวันอมิราตูเซงค่ะ มาจาก โรงเรียนบ้านบ่อเตย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้หนูจะมากล่าวความรู้สึกให้กับพี่อส หนู หนูดีใจที่ได้มา ทำความรู้จักกับพี่อส หนูขอขอบคุณที่ดูแล คนในพื้นที่ และขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะคะขอสวัสดีค่ะ ก็เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านบ่อเตยนะคะ ก็ขอขอบคุณชุดอสนะคะที่มาช่วยรักษาความปลอดภัยในตำบลปากบางก็ทำให้ คนในชุมชนนะคะก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ แล้วก็อุ่นใจค่ะนี่ก็คนหนึ่งค่ะเป็นคนต่างต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่มาอยู่นี่ก็พอได้รับการดูแลจากชุดอสใช่ไหมคะก็อุ่นใจแล้วก็รู้สึกดีค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายค่ะ
ขอขอบคุณ คณะครูและนักเรียนทุกคนที่ได้มา ให้ ขวัญและกำลังใจกับ พี่น้องอส ท่าน และทุกคนเพื่อ ให้ได้มี ขวัญและกำลังแรงใจที่จะทำงาน ได้อีกยาวไกลเพื่อ พี่น้องและประชาชน และกับ โรงเรียนทุกโรงเพื่อ ให้ความปลอดภัยและความสะดวก แก่นักเรียนและก็คุณครูบุคลากรทางการศึกษาทุกคนเพื่อ ไม่ไม่ให้มีเหตุการณ์ที่ จะเกิดขึ้นกับครูและนักเรียน ครับก็ขอขอบคุณมากที่ ได้มาให้เป็นขวัญและกำลังใจกับ พี่น้องอสเพื่อการปฏิบัติงานครั้งต่อๆไปครับขอบคุณครับ